กังวลนะนะ ว่าเอ๊ะเราจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้อย่างไรใช่ไหมวันนี้ก็ต้องมานั่งไล่ ตรวจสอบวันนี้ว่าทุกหน่วยงานได้ทำตามสิ่งที่เราได้ประกาศเป็นมาตรการไปแล้วถึงไหนอย่างไรปัญหาอยู่ที่ไหนวันนี้ก็ได้มีโอกาสทบทวนในเรื่องของทั้งในเรื่องของหน้ากากเป็นยังไงวันนี้เราก็ผมก็สั่งการให้ไปรวบรวมมาที่ว่าหน้ากากที่นำเข้าก็มีอยู่ส่วนหนึ่งนำมาจากไหนประเทศประเทศเพื่อนบ้านประเทศที่ประเทศเข้ามาจำนวนหนึ่งกำลังตรวจสอบยอดเข้ามาแล้วเท่าไหร่ ยอดตรงนี้กับยอดตรงที่ผลิตในประเทศมันรวมแล้วสักเท่าไหร่ เมื่อยอดสองยอดที่รวมกันแล้วเนี่ยมันพอเพียงหรือไม่ นะท่านเดียวกันก็กำลังไปเพิ่มมาตรการในเรื่องการผลิตหรือตัดสายผลิตของโรงงานต่างๆให้มากขึ้นนะจ๊ะโดยมาตรการของรัฐสนับสนุนให้อะไรให้นะแล้วเราก็มีการส่งเสริมอยู่แล้วนะอันนี้ต้องใช้เวลานิดหนึ่งตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็มีการหารือกับทางประเทศ ผู้ผลิตไอ้วัสดุวัตถุดิบอะตอนนี้เราประสานกับจีนอยู่นะเพราะเพราะส่วนใหญ่เอามาจากจีนใช่ไหมไอ้ไอ้อุปกรณ์ที่ใส่ในหน้ากากพวกนี้ อันที่สองคือเราเร่งในเรื่องของการพัฒนาหน้ากากทางเลือกนะจ๊ะแล้วหน้ากากอันนี้ก็ใช้กับคนทั่วไปได้ ถ้าคนไม่ได้ไปใกล้ชิดกับผู้มีความเสี่ยงมากๆหรือเข้ามาในพื้นที่เสี่ยงใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่ เรื่องที่เป็นประเด็นที่ประชาชนต้องต้องเข้าใจนะ เรื่องต่อไปคือเตรียมมาตรการเพื่อรองรับหากว่าสถานการณ์ไปสู่ระยะที่สามใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีการเตรียมการมากระทรวงประเทศจะต้องทำอะไรเตรียมการอย่างไร นะฝ่ายความมั่นคงก็ต้องมาดูที่ว่าจะใช้กฎหมายอะไรหรือเปล่าเพิ่มเติมเป็นพิเศษคือประกาศแล้วมันง่ายอยู่แล้วล่ะนะแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็ต้องมาดูที่ว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับอื่นๆจะทำยังไงนะ ทั้งในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของสุขภาพมันสำคัญด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละนะวันนี้ก็ประชาชนเดือดร้อนเยอะเนาะ ก็ขอร้องอย่างเดียวว่านี้มันยังไม่ถึงขั้นตอนจะต้องไปกักตุนอะไรนักหนาหรอกนะผมคิดว่าอย่าไปกลัวถึงขนาดนั้นเลย นะวันนี้เราก็มีการมาตรการเพิ่มเติมมาทั้งในเรื่องของการติดตามตัวต่างๆในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันต่างๆของเรา นะกำลังดูที่ว่า เราบังคับทุกคนได้หรือเปล่าบางทีมันก็ไม่ได้เนาะสิทธิส่วนบุคคลเขาต้องรับการยินยอมจากเจ้าเจ้าเจ้าตัวเขา นะวันนี้เราต้องแยกการปฏิบัติเป็นเรื่องของคนไทยเป็นเรื่องของคนต่างประเทศทั้งหมดเป็นมาตรการเสนอมาโดย หมอหมอเข้าใจไหม นายกรัฐมนตรีไม่ใช่หมอ นายกรัฐมนตรีเป็นผู้บริหารเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟังหมอเป็นหลักอะเนาะ นะวันนี้หมอที่มาก็ไม่ใช่เฉพาะหมอสาธารณสุขหมอข้างนอกเข้ามาเยอะแยะหมด นะก็มีบุคลากรภายนอกนะทั้งผู้มีอาวุโสผู้มีความชำนาญเพราะโรคระบาดมันเกิดขึ้นมาหลายโรคในประเทศไทยพวกนี้เข้ามาช่วยกันหมดแล้วล่ะ นะเว้นบางคนที่ยังเข้ามาไม่ได้เพราะว่าบางทีพูดกันไม่ตรงกัน คำว่าตรงกันไม่ใช่ว่า พูดตรงรัฐบาลแล้วจะให้ให้มาร่วมมือไม่ใช่มันต้องความเหตุความผลกันดิ นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ขอความมือกับทุกคนแล้วกัน นายกให้ความสำคัญกับทุกคนหน่อยนะจ๊ะ และมาตรการคนไทยจะทำยังไงที่เข้าไปต่างประเทศเราต้องดูแลเขานะนักศึกษาใช่ไหมทุน เอ เอฟ เอส อะไรต่างดูแลเขาคนต้องกลับบ้านอะไรกันใช่ไหมแต่มีมาตรการคัดกรองยังไงเราทำแล้ว นะเข้าสถานที่วันนี้มีสองอย่างคือ home quarantine กับในตัว state quarantine นะอย่างวันนี้ก็ที่นั่นเราก็ใช้แล้วไม่ได้ปิดไม่ได้เปิดมีคนเข้ามาจำเป็นก็เข้าไปใช้ใช่ไหมสัตหีบใช่ไหม เรื่องโรงพยาบาลอนาคตผมก็ได้ให้แนวทางไปว่ามีโรงพยาบาลตรงไหนไหมที่เราพร้อมที่จะเปิดเป็นศูนย์เฉพาะกิจในเรื่องของการรักษาพยาบาลโรคนี้โดยเฉพาะถ้าสถานการณ์มันเลยไปแล้วที่สามเรามีสถานที่แล้วล่ะมีโรงพยาบาลที่สร้างใหม่แต่ยังไม่ใช้งานอันนี้เราก็จะได้เป็น โรงพยาบาลเฉพาะกิจในเรื่องนี้เลย นะมีเตียงเติงจำนวนร้อยเตียงต่างๆที่รักษา อันนี้คือมาตรการรองรับอนาคตนะจ๊ะเครื่องไม้มือก็ให้เขาเสนอขึ้นมาอยากได้อะไรยังไงก็รัฐบาลก็จะทุ่มสรรพกำลังตรงนี้นะนี่คือหน้าที่รัฐบาลเลยนะ support ทุกเรื่องที่เป็นความต้องการของหน่วยงานภาครัฐที่เขาเสนอขึ้นมาโดยมติจากมติของ คณะกรรมการโรคระบาดแห่งชาติไทยก่อน
ท่านนายกอย่าง
นะ
ท่านท่านนายก
ข้อข้อเสนอ
ข้อ
เรื่อง
ปิดสถาน
ท่านนายก
เรื่องการบูรณาการ
บันเทิงอะครับ
ถามว่าเธอนี่หารือไปแล้วนะ
ค่ะ
ว่าตอนนี้กำลังดูที่ไอ้มันถ้าสมมติว่าขอข้อมือได้อาจจะหนึ่งจะขอมือได้ ไอ้ส่วนที่มันมีปัญหาอยู่เนี่ยเขาเขาพร้อมจะปิดตัวเองอยู่แล้วหรือยังตอนนี้
อืม
ถ้ามันถึงเวลาจำเป็นมันก็ต้อง ปิดทั้งหมด
อื
ใช่ไหมปิดทั้งหมดนั่นคืออีกขั้นตอนหนึ่งนะคือไม่ใช่ว่าเราทำช้าหรอกแต่ต้องต้องคำนึงถึงหลายๆส่วนด้วยกันนะ
ม
สนามกีฬาสนามมวย ผับต่างๆอันนี้เขากำลังไปหารืออยู่ว่าจะมีมาตรการอะไรยังไงเนี่ยต้องฟังทางหมอเขาเขาคุมยังไงเขาจะคุมได้ยังไงนะจ๊ะไม่ใช่นายกสั่งตามใครอยากได้อะไรผมก็สั่ง ทำงานนี้ไม่ใช่ ผมจะพูดน้อยลงแล้วกันพูดเยอะเดี๋ยวกลายผมเป็นหมอตู่
ท่านนายกคะอีกเรื่องหนึ่งที่เสนอให้มีการตรวจฟรีเพราะตอนนี้หลายคนอาจจะ
ท่านนายกค่ะ
นี่ไงเขาก็เสนอไปแล้วเขาใช้ไอ้งบยูไอ้ยูยูอะไร ยูเซฟ
อ๋อค่ะ
เจ็ดสองชั่วโมง
อื
นะตอนนี้กำลังดำเนิน
ม
ท่านนายกการการบูรณาการเรื่องที่ท่าอากาศยานตามสนามบินต่างๆค่ะ
การอยู่ เดี๋ยวคุณเข้าใจคำว่าบูรการยังไงจ๊ะจ๊ะ บูรการวันนี้นายกรัฐมนตรีไม่ใช่บูรการหลังบินนายกบูรการตั้งแต่ต่างประเทศมาสนามบิน มาพื้นที่ควบคุม นายกบูรการตรงนี้ไอ้ข้างล่างบูรการอยู่แล้วเขามีศูนย์ข้างล่างมาเพราะฉะนั้นถ้าท่านฟังมาในสื่อแล้วมันก็จะเจอแต่ปัญหาไปท่านจึงรู้ว่าสถานการณ์นี้มันไม่เคยเกิดขึ้นในมานานแล้ว เมื่อเกิดมาแน่นอนมันต้องมีความยุ่งยากสับสนพอควรเพราะการดูแลคนจำนวนมากแล้วไม่ใช่คนในประเทศอย่างเดียวมันมีคนเข้าคนออก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำมาจนกระทั่งมันเข้าระบบขึ้นมาตามลำดับลำดับไม่ใช่เราช้านะ แต่หลายอย่างเนี่ยมันต้องต้องใช้ความใจเพราะใช้คนจำนวนมากในการทำงานร่วมกัน นะวันนี้ก็คนเข้าประเทศลดลงไปเยอะมากนะสถิติมีอยู่แล้วเที่ยวบินลดอะไรลด คนเดินเข้ามาหกเจ็ดหมื่นวันนี้เหลือหกพัน นั่นแหละคือปัญหาที่จะตามมาได้ทำไงกันต่อไป แต่สุขภาพสำคัญที่สุดอะโอเคไหม
ท่านนายกขอให้ขยายความเรื่องตรวจฟรีเจ็ดสิบสองชั่วโมงที่เมื่อกี้นายกพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็น ยู เซป อยู่ในกฎหมายอยู่แล้วค่ะ
ยูเซฟไง
ขอให้อธิบายนิดนึงค่ะเพราะประชาชน
เดี๋ยวให้หมอชี้แจงผมไม่ใช่หมอ
ค่ะ
ให้เจ้าหน้าที่เขาทำ
ค่ะ
โอเคละบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ